สวัสดีจ้าแฟนๆทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยทุกวันนะกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกให้ได้ดูได้ชมกันแบบสั้นๆ กระชับ ฉับไวได้ใจความแบบนี้ทุกวันนะจ๊ะในทุกช่องทางการติดตามของเราที่ Toon United นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Line แอดชื่อเดียวกันทั้งหมดเลย ฝากไว้ด้วย Toon United featuring กับเจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะวันนี้เป็นเรื่องราวของทีมนี้เลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ลุ้นกันมานานว่าเฮ้ยคริสเตียโน่ โรนัลโด come back home อีกครั้งจะสวมหมายเลขอะไร บ้างก็บอก 28 หรือเปล่าเป็นเบอร์ตั้งแต่เขาขึ้นชุดใหญ่ของ Sporting Lisbon เมื่อ 10 กว่าปีก่อน แต่ว่าย้ายมายูไนเต็ดสวมเบอร์ 7 ไปมาดริดตอนแรกสวมเบอร์ 9 ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ 7 ยาวจนถึงยูเวนตุสกับทีมชาติโปรตุเกสและนี่นั่น และเบอร์ 7 ของยูไนเต็ดอยู่ในมือของเอดินสัน คาวานี่กองหน้าเอลมาทาดอร์ทีมชาติอุรุกวัยนั่นเอง ล่าสุดแดนเจมส์ย้ายออกไปอยู่กับลีดส์ทำให้หมายเลข 21 ว่างลง แล้วก็เป็นเบอร์ประจำตัวของเอดิสันคาวานี่ด้วยนะ นั่นก็ทำให้สุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดประกาศเมื่อคืนนี้เรียบร้อยอย่าง Official หรือว่าอย่างทางการว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมายเลข 7 คนต่อไปนั่นคือคริสเตียโน่ โรนัลโดนั่นเองนะจ๊ะก็กลับมาสวมเบอร์ 7 อีกครั้ง แล้วว่ากันว่าเป็นนักเตะหมายเลข 7 ที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ตัวเขาเองนั่นแหละย้ายออกจากทีมไปเมื่อปี 2009 นะสำหรับ CR7 นั่นเองนะเจ้าตัวก็กล่าวขอบคุณเอดิสันคาวานี่ว่าโอ้อุตส่าห์ยอมสลับเบอร์ไปสวมหมายเลข 21 แล้วก็เอาเบอร์ 7 มาให้เขาอะไรเงี้ยหลายคนสงสัยเฮ้ยลงสนามไปแล้วลงทะเบียนไปแล้วทำไมมันฉีกกฎด้วยนั่นได้ ทุกกฎมีช่องโหว่เสมอนั่นเองนะเขาก็ยกตัวอย่างว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันจะมีช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมาโก อานาโตวิชตัวรุกทีมชาติออสเตรียของเวสต์แฮมเคยสวมเบอร์ 27 ลงสนามไปแล้ว แล้วก็ขยับมาเป็นเบอร์ 7 อะไรแบบนี้นะพรีเมียร์ลีกก็อาจจะเห็นแหละว่ามัน Impact ต่อทั้งลีกทั้งแมนยูไนเต็ดทั้งเรื่องการตลาดของสโมสรแล้วก็ของลีกด้วยก็เลยหยวนหยวนให้ทุกอย่างลงตัวโอเค happy ending กับ CR7 แลกเบอร์กันเรียบร้อยกับเอดิสันคาวานี่นะจ๊ะโรนัลโดสวม 7 เอดิสันคาวานี่สวม 21 ตามนี้นะอ่ะนี่คือเจ๊ดำอัพข่าวในวันนี้นั่นเองนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะ แล้วก็กดติดตามมันได้นะ ทุกแพลตฟอร์ม ชื่อเดียวกันหมดเลย Toon United featuring กับเจ๊ดำแบบนี้ทุกวันนะจ๊ะพรุ่งนี้มาใหม่นะ สวัสดีครับ